อีก 5.5 กิโลค่ะ ถึงสันหนอกวัว
สวัสดีค่ะ วันนี้การต้องเที่ยวนะคะ
สวัสดีชื่อ
จะพาไปที่เขาสันหนอกวัวค่ะ
ฉัน
ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะคะ ซึ่งเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นสันหนอกวัวกันนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ เขาจะเริ่มเรียกลงทะเบียนประมาณ 8 โมงนะคะ ระหว่างนี้เรามากินข้าวที่ร้านอาหารก่อนได้นะคะ
ข้าวเขาจะให้ตักได้เลย
แล้วกี่บาทอ่ะ
55 บาท
เอ้ยโอเค
เนี่ยก็จะมีให้เลือกกันเลย
เอาตังค์ไหนอ่ะ
สแกนจ่ายได้
เราก็กินข้าวเติมพลังกันก่อนนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็เริ่มมาลงทะเบียนกัน อันนี้เราเอาสมุดมาปั๊มนะคะ เป็นบันทึกความทรงจำนะคะ แล้วในทริปนี้เรามากับเพจสวนหลังบ้านค่ะ เขาก็จะดูแลจัดการลงทะเบียนให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินไปรอขึ้นรถนะคะ ก็จะมีรถที่อุทยานนะคะ เตรียมไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะพาไปที่จุดเดินทางเท้ากันค่ะ
เราขึ้นรถนะคะ
สองคันครับพี่เลือกพี่เลยครับสองคันครับพี่คันขาวคุณครับ
ระหว่างรอขึ้นตรงนี้จุดเริ่มต้น เรานั่งพักกันก่อน เอาละค่ะ เราเริ่มเดินกันนะคะ โดยระยะทาง 9 กิโล
มีมันจะมีตัวนี้อยู่แล้วของ GoPro
ไปเลย งั้นหลบทางให้พี่ลูกหาบเดินก่อน ครับโหนี่ โอ้แบกสูงมาก โอเคค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเดินที่ 9:30 นะคะ เราดูซิว่าระยะทาง 9 โลเราจะ ไปถึง ใช้เวลากี่ชั่วโมง ไปกัน คุณ ไปกัน
ไปกันครับ เฮ้ย
อากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศเย็นๆ แต่ว่าฝนก็ยังไม่ตก เดินขึ้นมา น่าจะประมาณ 300 เมตร เหนื่อยแล้วอะ มันขึ้นอย่างเดียวเลย ถึงจุด
เบญจะแปลว่าห้า
อะไรสถานีต่อไปอีก 1.5 กิโล อีก 8.5 ถึงสันหนอกวัว อ๋อ เราเพิ่งเดินมาได้แค่ 500 เมตร
500 เมตร
เหนื่อยมาก 500 เมตรแรกเหนื่อยมากค่ะ <laughs> หรือเราเวอร์ไป นี่ แล้วหลังจากนั้นก็จะลง เอาวิ่งค่ะ ไปเลย นี่ค่ะเราเดินมาก็ มีป้ายบอกว่ามีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ
มีด้วยนะครับ
สำหรับคนที่ติดโซเชียล
3G นะครับ
อ้าว ปกติฉันเล่น 5G อะ เล่นได้อยู่ปะ
ไม่ได้ได้แค่ 3G
นี่ครับสัญญาณโทรศัพท์ พักแล้ว
ปลอดภัยนะครับ
ถึงจุดพักแล้วค่ะ จุดพักที่2 25 นาที พักไหม พักอีกไหม ขอพักก่อนแล้วกัน นี่เราก็นั่งพักตรงนั้น
ประมาณ 9:30ครับ
9:30 ค่ะ นั่งพักแป๊บ นี่เป็นจุดพักที่2ค่ะ อีก7กิโลก็จะถึง
โล 2 โล
สันนอกวัว
ทุกคนเดินกันเร็วมากนะครับผม สับเป็น Fast 9 Fast 10เลยครับ Fast and Furious
จุดพักที่3จุดพักที่3เรานั่งพักกันก่อน
คือพักว่าสัตว์ป่าที่พบเยอะ
ไม่ อันนี้ที่เราจะพบใช่ไหม
เจอเสือดาวด้วย
เสือโคร่งเลียงผากระทิง หมีป่าเสือดาว ไก่ฟ้าหลังเทา
เสือโคร่ง
ตอนนี้ เราเดินมา50 นาทีนะคะ3 กิโล3 โล
โลแล้ว3 โล
นี่ไงฉันจับ
อ๋อ
นั่งพักกันก่อน คุณพี่เขานั่งพักกัน นั่งพักนั่งพัก ว้าว มันเหมือน <laughs> มันดูบอบบาง นะครับเดินต่อครับ มีคนเขาเครื่องดีดนะคะสองคนนี้ เขาดีด เราก็เลยต้องเดินต่อ พักไม่ถึง5 นาทีเลย โอ้ ครับ อีก 5.5 กิโลค่ะ ถึงสันนอกวัว สถานีเตรียมใจ เตรียมใจอะไรหรอ
เตรียมใจก่อนเดินเนินหมาถอย เราแนะนำให้ทุกท่าน
แนะนำให้ทุกท่านพักผ่อนให้หายเหนื่อยเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนเดินขึ้นต่อไป
โอ๊ย
พัก
พักก่อนงั้นอะ นี่พักกันก่อนค่ะ เพราะว่าเรา
เปิด
สถานีเตรียมใจ ไปเนินหมาถอยเขาบอกว่าให้พักให้หายเหนื่อยก่อน
แต่ที่ปุ่นได้บ่อยคือโปรทิป
นี่ค่ะ
กันนี้ได้สักรอบเนี่ยถึงการ
นี่เหรอเนินหมาถอย ไม่เหนื่อยอะ ดู ขอพักก่อนนะคะ ไปกันก่อนเลย อันนี้หมาหอบหรือหมาถอยอะ
หอบอยู่
หมาหอบ
อันนี้แค่หอบนะ
จริงเหรอ เขาบอกว่านี่แค่เบสิก
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
ไปนู่นละ
It's all the
อ๋อที่พักนึกว่าที่ฝั่งนู้นถึงสันนอก ป่ะ อ่ะ เราก็จะถึงจุดพักต่อไปแล้วค่ะ จุดพักที่จุดที่4ใหญ่ ก่อนหน้านี้พักแบบย่อยๆ โอ้โห หนักกว่าอีกเหรอ
แต่ชัน 4 โล
เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่
4-5 โล
ถึงแล้วค่ะ ต่อไป เนินหมาถอย
ไหวอยู่แต่พักก่อน
ครับ นี่ ก็คือไปทางนั้นนะคะ อ๋อ ที่เราเดินผ่านๆมานี่ยังไม่ใช่เหรอเนี่ย ใช่ไหมคะ เริ่มเดินแล้วครับ เหนื่อยไม่ไหว เดี๋ยวต้องไปเจอปากเซียนอีกเขาบอก ไหวไหมคะ
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ดมยาดมแพ้ค่ะ เหนื่อยก็พักนะ ไม่ต้องฝืน รู้ไหม กินขนมด้วย กินขนมก่อน
This life is all I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
ถึงจุดพักแล้วค่ะ อีกจุดหนึ่งจุดที่5เดี๋ยวเราว่าจะพักกินข้าวกันตรงนี้เลย เพราะว่าตอนนี้เที่ยงพอดี ไม่ไงเรากินละ กินข้าวยังอ่ะ กินปะ
น้ำไม่ปอก
เขามาถึงก่อนใครเขียน ที่5เราพักกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะ นี่ครับ
บอกแล้วบอลหญิงน้ำ กูจะเล่น
นั่งพักกินข้าวหายเหนื่อยละ พอมีแรงเดินต่อ อีก3 กิโลนะคะ ตอนนี้เที่ยงครึ่ง เราเดินไปกันต่ออีก3 กิโล เราก็เดินมาถึง สถานีต่อไป สถานีป่าดึกดำบรรพ์นะคะ เดี๋ยวเราก็นั่งพักก่อน คือพักทุกจุด เพราะว่ามันเหนื่อย มาดูดิว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้าง 2.5 กิโลจะถึงสันนอกวัวค่ะ นั่งพักก่อนตรงนี้ พี่ลูกหาบเขาก็นั่งพักกันด้วยนะคะ เหนื่อยค่ะ เราก็นั่งพัก
ไอ้เต้ย
นี่ค่ะ เนินปราบเซียน นี่คนนี้เขาเซียนดูนี่เราจะปราบเขาได้หรอ
ไม่ได้เซียนรอคน
นี่คือสภาพเยลลี่เหรอครับ
เออมันเหนียว
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
มันละลายเอาไว้หลังรถ
ตั้งแต่ทริปไหน
ตั้งแต่เมื่อเช้า
อ๋อ
ซื้อไว้
อ๋อ จริงๆมันไม่ได้ชันมาก แต่แค่ มันต้องสัมผัสกับอากาศร้อน มันเลย ขึ้นชื่อว่าเป็นเนินปราบเซียน จริงๆมันไม่ได้ชัน ที่ชันนะเราผ่านมาแล้ว สู้ๆค่ะ สู้ๆ ทำไปสักที นี่ทุกคน ใกล้ถึงแล้วค่ะ ดูป้ายก่อน สันนอกวัว นี่ มาจากลักษณะของยอดเขาหินปูน ที่มีลักษณะนูนคล้ายกับส่วนที่เป็นสันนูนของหลังวัวนะคะ ที่เรียกว่าหนอก สูงจากระดับน้ำทะเล 1,767 เมตร นะคะ โอ้นี่ค่ะทุกคน นี่ ตรงนู้น แต่เราก็ต้องเดินไปอีกแหละ ไม่ไกลแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอ้ ไหนดูบรรยากาศรอบๆ นี่ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะ โอ้ ถึงแล้ว
ของเราน้องเลยนะที่ตัดของน้องเลยได้
ครับ
นี่กินไป
ลานกลางเต็นท์นะคะ มีบางส่วนขึ้นมาถึงก่อนแล้ว นี่ วิวรอบๆค่ะ
มันมีสองที่ป่ะร่วง
ตอนนี้นะคะ บ่าย 2 โมงแล้ว เราใช้เวลาในการเดินมานะคะ ก็10 11 12 13 14 4 ชั่วโมงครึ่ง ได้อยู่นะ ระยะทาง9 โล 4 ชั่วโมงครึ่ง ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แบบไม่ได้เร่งรีบอะไร แล้วแบบเหนื่อยก็พักนะคะ ได้อยู่ โห สวยนะคะเนี่ย แต่ว่า ขึ้นมาเร็วแดดก็ร้อน นี่ค่ะ รอบๆ เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะคะ ตอนนี้เรา กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาของ มาเก็บในเต็นท์ แล้วก็เดี๋ยวจัดเต็นท์ข้างในกันนะคะ
เอา
โอ้ย แดดข้างนอกร้อนมากเลยดูสิดูเหงื่อ
มีก่อนแล้วกัน
แดดร้อนมาก ขอมานั่งรถ
อย่ามันชิดมึงไปประวานหรือกูต้องขยับกันอีกวะ
มันแล้วแต่มึงอะ
เนี่ย แดดข้างนอก ร้อนมาก
คิดดิเนี่ย กูเอาเสานี้ออกได้ไหมเนี่ยนะ
โอ้
มึงต้องมอง
นี่พอมองออกไปก็จะอย่างนี้
ไม่อยากมาก
เดี๋ยวเรามาจัด ของในเต็นท์กัน เดี๋ยวเราเดินไปดูวิวตรง ข้างบนสันหนอกวัวกันค่ะ ต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึง ดูบรรยากาศข้างบนกัน นี่ค่ะ เรายืนตรง สันหนอกวัวนะคะ อยู่ตรงสันนอกตรงนี้ แล้วมันก็จะมีตรงนู้นด้วย แต่ว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเดินไปดีไหม อาจจะเดินเป็นพรุ่งนี้เช้า ดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ดูพระอาทิตย์ตกได้ นี่ ถือเก้าอี้มานั่งด้วยก็จะ ชิลๆนะคะ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ตก
หลังจากที่เราดูพระอาทิตย์ตกเสร็จนะคะ เราก็กลับมาที่แคมป์เพื่อกินข้าวกันค่ะ
แล้วกินอยู่
อาหารมื้อเย็นของเราค่ะ
กินเพื่ออยู่
ปลาทอด
เอ้ยไม่ใช่ นี่เดี๋ยวว่านี่
และโชคดีค่ะ ในวันที่เราไปเขาบอกว่าจะมีดาวตกค่ะ ซึ่งเราก็ได้ตั้งกล้องเอาไว้เพื่อจะได้ถ่ายรูปกัน แต่โชคไม่ดีค่ะ ฟ้าไม่เปิดเลย ไม่เห็นดาวเลยสักกระดวงหนึ่ง ได้มาก็แค่รูปนี้ หลังจากนั้นฟ้าก็ปิดเลยค่ะ
เราตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
ก็ทำขานี้
นี่ค่ะ ขึ้นมาอีกจุดหนึ่ง ที่ไม่ใช่จุดเมื่อวาน รอดูพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ
ข้างหลัง